สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงทุกท่านนะคะ วันนี้เราพามาดูสาวน้อยขวัญอ่อนนะคะ เล่นน้ำนะคะ ดูนะคะ
ไปเลยไปเลยไป ลงลง ลงลง
โมโมโรนะคะ น้องใบบัวนะคะ
ไป ไปดูไป ไป ไหนไหมไหม ไปดูไป ลงลง
เล่นน้ำนะคะวันนี้
อี เห็นไหม เห็นไหม ลงลง
มีความสุขมาก
นี่
ดู
ไป
ทำ
ตั้งหรอไปตั้งหรอ
ดูนะคะ โมโลเล่นน้ำอาบน้ำแรงมากนะคะ ดูโมโลนะคะ ไปเล่นน้ำมนต์ก็แบบนี้เลยนะคะ
ไปเลย
ยังสกปรกอยู่เลยยังสกปรกนะคะ
ไป ไป นี่นี่ ไป แม่เต็มไหม
โมโลมันจะพังมันจะพังโมโล ดูนะคะ <laughs> ตายแล้วพังคลองแน่ๆเลย
ลงมือ ไปเฮ้
สกปรกน่ะ
ไปดุน ไป
ยังสกปรกอยู่เลยนะคะอาบน้ำ <laughs> โมโลบอกว่าสนุกมาก ดูนะคะตีลังกาหงายหลังหงายตูดอู้ เสียงนี่คือเสียงมีความสุขนะคะ
ไป ลงลง ที่ไหนที่ไหน
ดูสไลด์ ดูนะคะ ดูนะคะมุดน้ำดำดิ่งดูนะคะ <laughs> มีความสุขเท่าโมโลนี่ไม่มีแล้วนะคะ
ลงลงลงได้ลง ลงลง เย้ เย้ เฮ้ยลงลงเฮ้ย
กลัวกลัวกลัวเขาคุมโอ้ โอ้ดูทำ
ลงลง
เล่นน้ำแรงมาก
ลงลง ได้เลยเฮ้ย
โมโลอย่าสาดน้ำมาทางนี้ก็พอนะโมโลนะ ไม่เอานะโมโลโมโล เปียกเปียกเปียก <laughs> จะมาดันแต่ตะลิง
ลงมือ เฮ้ย เฮ้ย ลงลงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลงมือ ไป
พังแน่ๆตรงนี้
ลงลง
พังแน่นอนเลย
ลงลงลง
ดูกลิ้งกลิ้งกลิ้งเห็นแต่ท้องป่องป่อง
เยอะเยอะพอเลย
ไปเลยโมโลไปเลย
มาเร็วไหม
ไปเลยอยู่นานกว่านี้พังตลิ่งแน่ๆเห็นไหมคะไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมอบคะแนนนะคะให้โมโล รับคะแนนเลย เราจะมอบคะแนนนะคะที่ไปร่วมไลฟ์สดนะคะ
ได้ไหม
เมื่อวานไม่ได้มอบให้นะคะ
วันเป็นมอ
ก็
เก็บเก็บ
เชือกละ300คะแนนนะคะ
เก็บมาเก็บ
วันนี้อาบน้ำเสร็จก็
เก็บเก็บ เก็บเก็บมา
มา
เก็บมา
รับคะแนนนะคะนี่
เก็บ เก็บ
คะแนนที่ไลฟ์สดนะคะ
เก็บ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 มาเก็บบนมา ซื้อนะซื้อมา
เปียก
ว้า ดู
<laughs> โมโลบอกจะเอาไปด้วย
ร้านนี้นี่ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วไปแล้วฮะ ดูบันท้ายหนาๆของโมโลนะคะ โมโลนี่แต่ก่อนเป็น ช้างล่างมาอยู่ทางภาคเหนือนะคะ พอดีพ่อควานแม่ควานนะคะ ซื้อมานะคะอยู่ที่สุรินทร์เนาะ ก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ จำม่ำขึ้นนะคะไม่ได้ทำงานหนักเนาะ ก็มาแค่เป็นช้างแท็กซี่นะคะที่ ตกงานมาจากพัทยานะคะ ก็ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านนะคะ
ตายกูก็นั่งกูก็คือกูตัว
มาอยู่ที่นี่เหมือนจะจำม่ำขึ้น <laughs> ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะตกงานเลย จำม่ำขึ้นนะคะ โมโลบอกว่าอย่างนั้น
กับว่า เยอะเลย
<laughs>
เฮ้ย เอาพุทเป่า
เลย
เฮ้ย
อีเล็บตา
โมโล
ไป
อาบน้ำเสร็จก็จะพาไปล่ามไว้ที่ทุ่งนานะคะ
เอาปลาไปไหม
ไปล่ามที่สายฝนกินต้นไม้ยราบกับคุณแม่นะคะที่บ้านที่ทุ่งนานะคะบนโคก
มา ไปไหม มา เฮ้ย เฮ้ยเก็บลง เก็บลงเก็บ
จำมามากนะ
เก็บลง เก็บลงเก็บเก็บลงไงเก็บลงเก็บเก็บลง เก็บลงเก็บ
กินอยู่
แซ่บเออ
เอาเชือกนะคะเอาเชือกไปล่าม เชือกไม่แข็งแรงนี่ล่ามโมโลไม่ได้นะคะ เห็น ตัวป้อมๆแบบนี้นะคะแรงเยอะมากโซ่เล็กๆนี่เอาไม่อยู่นะคะ ดึงทีเดียว หลุดเลยนะคะ
งานนี้คือโกง มาลินต่อมา
<laughs> เป็นช้างหรือเป็นหมูนะคะ ตอนนี้ จำมั่มมาก แต่ว่าเป็นสาวคน
ว่าเดี๋ยวผมจะลดไม่ได้ลดมึงสักนิดเลย
ควันอ่อนนะคะ จะไปอยู่ทุ่งนาแล้วนะ ไปอยู่บนโคกทางทุ่ง เป็นทุ่งนาอยู่ริมโคกนะคะ
ตอนนี้เฮ้ยดิกระเบือดิจ้าเออ
จำมามากเล่นน้ำก็แรงมากนะคะ เมื่อกี้ ไปแล้วนะคะ